โผล่อีกราย บอยพิษณุประกาศติดเชื้อโควิด-19 มีอาการไอเล็กน้อย ลั่นขอโทษงานที่รับไว้ ขอขอบคุณคนที่เป็นห่วง ก่อนหน้านี้ออกมาประกาศงงเป็นไก่ตาแตกเลยค่ะ เมื่อนักแสดงหนุ่มบอยพิษณุได้ออกมาประกาศว่าภรรยาสาวสวยอแมนด้าได้ตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาล ผลออกมาว่าพบเชื้อโควิด-19 ทั้งที่แทบไม่ได้ออกไปไหนเลย ส่วนตนและลูกสาวไม่พบเชื้อ ล่าสุดเรียกว่าไม่รอดอีกราย เมื่อหนุ่มบอยได้ออกมาโพสต์ภาพผลตรวจขึ้น2ขีด พร้อมแคปชั่นว่า ผลที่ออกไม่รอดอีกหนึ่งครับ ขอโทษงานที่รับไว้อาทิตย์นี้ด้วยนะครับ อาการไอนิดหน่อย เจ็บคอเฉยๆครับ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับ เป็นเดี๋ยวก็หายครับ ซึ่งงานนี้ก็มีเพื่อนในวงการบันเทิง รวมไปถึงแฟนคลับ เข้ามาส่งกำลังใจให้ทั้งคู่หายป่วยไวๆเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ